ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
รับ MSX เข้าอีกหนึ่งลำนะครับคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับเป็นรถลูกค้าจาก กาญจนบุรีนะครับเป็นลูกค้าจากกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวนี้ส่งเข้ามาจัดทรงใหม่นะครับจัดทรงเพิ่มเติมก็คือเขาต้องการเปลี่ยนสวิงอาร์มนะครับตอนนี้ลูกค้าก็ซื้อจากสวิงอาร์มจากทางร้านไปนะครับก็เป็นสวิงอาร์มตรง ที่มันเป็นของทรงสูตรทรง KTM เป็นอาร์มสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับตัวนี้สามารถเอาสวมใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าต้องไปเจียบูทประมาณ2มิลนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับเซตแล้วใส่เข้าไปในคันนี้นะครับคันนี้ที่ใส่นี่เป็นสวิงอาร์มเดิมนะครับเป็นสวิงอาร์มเดิมแล้วก็ทำการต่อนะครับทำการต่อออกมาประมาณน่าจะประมาณสัก4นิ้ว5นิ้วนะครับเนี่ยเป็นสวิงอาร์มเดิมต่อ4นิ้ว5นิ้วนะครับสเปคล้อตอนนี้ที่ใส่นะครับเป็น10 19 17นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสวิงอาร์มนะครับแต่สวิงอาร์มของเราไม่ต้องห่วงนะครับสามารถใส่ล้อได้17สบายๆนะครับเพราะว่าสวิงอาร์มยาวอยู่24นิ้วนะครับเป็นสวิงอาร์มทรงสูตรทรง KTM นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งระยะสวิงอาร์มเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการ แต่สิ่งที่ต้อง <coughs> ปรับปรุงแก้ไขก็คือตำแหน่งหูโช้คบนนะครับเราจะต้องมาแก้ตำแหน่งหูโช้คบนนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเดี๋ยวตอนติดตั้งเข้าไปนะว่าตำแหน่งของหูโช้คบนเนี่ย มันจะมีปัญหาไหมหรือว่าอาจจะต้องมาแก้ตำแหน่งหูโช้คล่างนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะเพราะว่าสวิงอาร์มทรง KTM นะครับหูโช้คตรงสวิงอาร์มมันจะเยื้องไปทางขวานิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าตอนใส่ มันจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้สเปคที่เขาทำมาก็เป็นโช้คหน้าหัวกลับนะครับโช้คหน้าตัวนี้ยาว90ยาว90นะครับยาว90แล้วก็ ล้อหน้า19นิ้วนะครับแล้วก็ฝานี่เป็นฝา4วาล์วนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับไม่ชนนะครับนี่ ไม่ชนหัวนะครับเนี่ยครับ ไม่ชนนะครับ เนี่ยครับ สำหรับท่านใดที่จะใส่19นิ้วก็ดูคลิปนี้นะครับก็ตัดสินใจได้นะครับว่าชนไม่ชนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นฝาเดิม MSX มันจะสั้นกว่านี้นะครับแต่นี้มันเป็นฝาแต่ง4วาล์วนะมันจะยาวกว่าเดิมนะครับก็ตอนนี้ก็คือให้ดูนะครับว่าถ้าจะใส่10 17 19ก็สามารถใส่ได้ครับปัญหาก็คือ19นิ้วไม่ชนนะครับแต่ว่าข้อสำคัญนะครับโช้คหน้าต้องใช้โช้คหน้าตัวยาวนะครับยาวตัวนี้ใช้เป็นของ250นะครับใช้โช้คหน้าตัวยาวตัวนี้ยาวอยู่90นะครับ90เซนนะครับแล้วก็ ล้อหน้า 19 นะครับ ถ้าจะเป็นสเปคนี้ก็ต้องเป็นไปตามนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโช้คเดิมนะครับ ต่อ 3 นิ้วก็น่าจะชนอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงมันสั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแปลงสวิงอาร์มยัดเข้าไปในคันนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เราจะทำการรื้อแล้วก็เดี๋ยวทำการติดตั้งแล้วเราจะถ่ายทำช่วงที่ ช่างกำลังทำให้นะครับ ตอนนี้มันมีปัญหานะครับ <coughs> ตอนนี้สภาพรถที่มันมาคือตอนนี้คือข้างหน้าสูงนะครับ ข้างหน้ามันสูง ท้ายมันต่ำแล้วก็ สวิงอาร์มนะมันต่อมายาวนะครับ แล้วก็ตรงกลางมันแอ่นๆหน่อยนะครับ มันก็คือหมายความว่าสวิงอาร์มงอพูดง่ายๆครับ สวิงอาร์มมันงอนะครับเนี่ยเราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนสวิงอาร์มนะครับ นี่คือเหตุผลในการที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนสวิงอาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการปรับเซตรถคันนี้นะครับ โอเคครับไป